เจริญธรรมมายังพุทธบริษัททั้งหลายเนาะ เพราะการแสวงหาธรรมะเข้าสู่จิตใจการสวดมนต์ก็เป็นธรรมะ เป็นธรรมะเข้าสู่จิตใจแล้วมอบกายถวายชีวิตทุกครั้งก่อนที่เราจะกราบพระไหว้พระ พุทธังชีวิตตังถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้าธัมมังชีวิตตัง ถวายชีวิตนี้แด่พระธรรมสังฆังชีวิตตังเมจุโภชมิ ชีวิตนี้ขอถวายพระสงฆ์เป็นที่ระลึก ทิศเบื้องบนที่เรามอบกายถวายชีวิตเราฝากกระแส กระแสบุญกระแสกุศลบารมีเนี่ย ฝ่ายที่ดีนะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ดูแล เราจะเป็นฝ่ายที่ดีถึงเราที่ผ่านมาดีมั่งไม่ดีมั่งก็ธรรมดาแต่เราต้องเอาดีต่อต่อไป ปัจจุบันไปอนาคตให้ได้เพราะการ เราต้องรู้ว่าทำดีคือว่าดีทำชั่วคือว่าชั่ว อดีตมันก็ผ่านไปแล้วอนาคตยังไม่มาถึง แต่เราก็ต้องทำดีในปัจจุบันทางกายทางวาจา ทางจิตใจเนี่ยการแสวงหาคุณงามความดี การได้ฟังธรรมะได้การประพฤติปฏิบัติเนี่ย ได้น้อมพุทธังอารัธนานังน้อมพระพุทธเจ้ามาสู่กาย ธัมมังอารัธนานังน้อมพระธรรมเข้ามาสู่กาย สังฆังอารัธนานังน้อมพระสงฆ์มาสู่กาย วาจาใจคือว่าการบวชในนั่นเอง การที่เรามีศีลก็คือว่าเราบวชเนี่ยบวชใน บวชในออกนอกบวชนอกเข้าใน แต่ถ้าบวชทับซ้อนไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นผู้ที่ สร้างบุญบุญญาบารมีไปเรื่อยๆไม่ขี้เกียจขี้ค้าน มันสร้างบุญกุศลไม่ว่าพระ โยมอุบาสกอุบาสิกาสามเณร ถ้ามันสวดมนต์ก็ไม่ห่างไกลจากศีลสมาธิปัญญามันต้องได้ ได้ศีลได้สมาธิได้ปัญญาได้ภาวนา ได้สู่มรรคผลพระนิพพานถึงเราไม่ หมดในชาตินี้ชาติต่อไปก็เป็นสายใหญ่ ในการสร้างบารมีให้เต็มที่ เพราะการที่สร้างเราไม่อยู่ประเทศไทยเราก็ไม่ประมาท อยู่ต่างประเทศอยู่ แอล เอ ลอสแอนเจลิสก็ไม่ประมาท ก็มาร่วมบุญกันสร้างซื้อโลงศพ โลงเย็นไว้ที่วัดห้วยหุง บอกบุญเขาก็เขาก็ร่วมบุญเพราะคนเป็นคน มีบุญมีกุศลมีบารมีแล้วไม่ได้บอกเขาก็อยากทำบุญ ว่าเป็นใช้ได้คนขนาดอยู่ไกลๆเขาก็ไม่ได้ใช้ เขาอาจจะกลับมาเมืองไทยไม่กลับมาเขาก็ยังร่วมมา ร่วมมาคนหนึ่งก็หมื่นบางคนก็ห้าพันบางคนก็สองพันสามพันตามกำลัง นั่นแหละบุญ ไม่ว่าคนอยู่ที่ไกลที่ไหนมันก็ มีบุญมีกุศลมีบ่มีก็มาทำบุญแต่คนอยู่ใกล้อยู่ ใกล้ก็ไม่มาก็มีเพราะว่ามันอยู่ที่แรงศรัทธานะ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ถ้ามีศรัทธาน้อยสมาธิน้อยปัญญาน้อยมันก็ไม่ บากบั่นขวนขวายแต่ถ้าผู้มีศรัทธากล้าสมาธิกล้าปัญญากล้า ได้ยินข่าวได้ยินว่าเขาทำบุญอะไร ฝากกระแสครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนญาติโยมแต่เราเป็นผู้บอกบุญให้ญาติโยมโยมก็ร่วมเป็นญาติเรา ในการประพฤติ ในการปฏิบัติในการสร้างบุญญาบารมี บุญต่อบุญเอากุศลต่อกุศลเอาบารมีต่อบารมี ไปเรื่อยๆก็เราเป็นญาติ เป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย พอคนเราก็เกิดมาในกองทุกข์ ทุกข์ในสังขารดิ้นรนขวนขวาย ทุกข์ในการแสวงหา การกินการอยู่นี่โอ้ ก็เสียเวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะ การขับถ่ายเนี่ยพุททุกข์ในการพุทธเจ้า ถึงตรัสบอกว่าทุกข์ทุกข์ในสิ่งที่เรา อยู่ดำรงชีพอยู่เนี่ยทุกข์ในการแสวงหาดิ้นรน ทุกข์เพราะสังขารร่างกายไม่ได้ดังใจ บางทีทุกข์ทรมานมาก แต่คนที่แก่คนที่เจ็บที่ตาย ก็มีบุญกุศลเหมือนอาม่าเนี่ย ก็มาทำบุญที่วัดห้วยหุงมาเท่าไหร่ก็ถวาย พระป่าด้วยถวายปัจจัยครูบาอาจารย์มั่งถวายพระที่อยู่ด้วยเนี่ย ถือว่าได้บุญสองสามต่อด้วยกัน เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีที่ท่านได้สร้างไว้แล้วสร้างให้พระลูกพระหลานอยู่ได้ ให้เป็นผู้ที่เห็นใจพระลูกพระหลานเป็นผู้ที่สมถะ เหมือนในหลวงเป็นผู้ในสมถะ ผู้ที่อยู่ง่ายๆนั่งรถตู้เก่าๆมา มีเงินทองเท่าไหร่ท่านก็ไม่ยึดติดอะไร ท่านเพื่อจะสร้างบุญญาบารมีเพื่อจะ ต่อภพใหม่ชาติใหม่เพื่อจะเป็นสัมภาระธรรมเสบียงธรรม ติดตามไปในภพหน้าชาติหน้า แต่ถึงอาจจะเป็นโสดาบันสกิทาคานาคาอรหันต์เราไม่รู้ แต่ท่านรู้เฉพาะตนว่าเกิดมาเพื่อจะสร้าง สั่งสม อากงก็เป็นคนใจบุญ เป็นคนที่โมทนากับอาม่ามา อยากให้มาทำบุญที่นี่อยากให้มา มีความคิดเห็นเหมือนกันเกิด สร้างบุญคู่สร้างคู่สมคู่บุญญาบารมีด้วยกัน เกิดมาเพื่อจะ สร้างบุญร่วมกันไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงเกิดมาต้อง สร้างบุญญาบารมีด้วยกันคู่แท้นี่หายาก ทูตนอนมีมากเท่าไหร่มันก็สู้คู่แท้ ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรก็ถึงว่าคนโบราณถึงว่า คู่บุญญาบารมีนะ ฉะนั้นแต่คู่กายคู่ใจเนี่ยเราถึงเราไม่ดึงญาติพี่น้องไม่ได้เราก็ดึง ร่างกาย หรือว่ากายวาจาใจเนี่ยเรามาสวดมนต์มาแผ่เมตตา มาฟังเทศน์ฟังธรรม เนี่ยสิ่งที่เรารักที่สุดคือว่าร่างกายเรา ฉะนั้นเราไปรักบุญรักกุศลรักบารมี ถึงเราเกิดมาเราไม่สามารถดึงพ่อแม่พี่ชายมาได้ และก็ต้องดึงตัวเองให้อยู่ในศีลในธรรม เพราะคนเราเกิดมาออกรูเดียวกันยังไม่ถูกกันเลย ทำละคนละอย่างบางทีก็เป็นคู่คาด อาเวรกันผูกเวรกันไม่ทำบุญร่วมกันเกิดชาตินี้ก็พอแล้วถึงว่าหน้าตาเหมือนกันนิสัยมันก็คนละอย่างเกิดมาก็ ไม่เหมือนกันมีการ ทำคนละทิศละทางมานะนั่นนะคือว่า เป็นผู้ที่ห่างไกล จากธรรมวินัยห่างไกลจากศีลธรรมกรรมฐาน แต่ใครจะมาไม่มาเราก็มา เพราะการคนเราก็ เกิดมาเพื่อจะสร้างสังสม บุญญาบารมี เพราะคนเรามันเกิดมา มีวิบากกรรมวิบากขันธ์มีทิฏฐิความเห็นแตกต่างกัน ยังมีคนความรู้มีความเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรต่างๆมีความรู้มากก็ไม่ค่อยคนมาเท่าไหร่ แต่ถ้าคนมาแล้วมันก็ต้อง บากบั่นขวนขวายเอาธรรมเอาวินัยเป็นหลัก ไม่เอาความรู้ไม่เอาความที่ว่าความชำนาญแค่อ่านออกเขียนได้ก็พอแล้ว ไม่ต้องมีชื่อติดในกุฏิหลังนั้นหลังนี้ไม่ต้องมีชื่อติดก็ได้ วัดวาศาสนาไม่จำเป็นต้องมีชื่อติดใน สถานที่ สร้างเราสร้างด้วยความศรัทธาไม่ต้องเอ่ยชื่อ หรือว่าไม่ต้องกล่าวชื่อสรรเสริญเยินยอมากมายนะเพราะของนี้มันก็ไม่ต่างจากวัดทั่วไปวัดทั่วไปต้องเวียนเอาสังฆทานมาเวียนกันเวียนแล้วเวียนอีกอยู่งั้น เป็นแต่พิธีกรรมทางจิตใจไม่มี ทำเอาเวียนไปเวียนมามันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่มันก็ได้ชุ่มใจความสุขเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ต้องเป็นเจ้าภาพภาพในเจ้าภาพคือว่าภาพเจ้าภาพที่ในการสร้างบุญกุศลบารมีเนี่ย การการสร้างอยู่ที่ไหนเราก็สร้างได้ ไม่ว่าเป็นพระเป็นสงฆ์ เป็นสามเณรอุบาสกอุบาสิกาก็สร้าง ก็ร่วมบุญซื้อโลงศพก็พระอาจารย์บดก็เป็นหมื่นหมื่นสองหมื่นก็ร่วมกัน เราก็บอกญาติโยมมาญาติโยมก็เป็นญาติเรา ญาติในการประพฤติบัติธรรมก็ร่วมกันสร้าง ร่วมกันทำ เพราะว่าคนเราก็ต้องสร้างบุญญาบารมีตอนที่เรายังมีลมหายใจ อยู่ถ้าเราจากโลกนี้ไปแล้วเราก็จบแล้ว ทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่ก็ทิ้งไว้ให้ลูกหลานใช้ต่อไป ใช้ต่อไปเอาไปแย่งไปชิงกันไปทำร้ายทำลายกันก็แล้วแต่เขา แต่โลกียทรัพย์มันก็ทิ้งไว้ในโลก โลกุตรทรัพย์ก็ต้องพกไป เป็นสำราธรรมเสบียงธรรมไปต่อภพหน้าชาติหน้า เพราะการกระทำแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็ทำดีบางคนก็ทำน้อยบางคนก็ไม่ทำเลย เพราะว่าการที่เราเกิดมาเราสร้าง มาเจอกันไม่ใช่ความบังเอิญมีเหตุมีปัจจัยมีความพร้อม พร้อมในเคยสร้างบุญร่วมกัน คู่สร้างคู่สมคู่สร้างคู่สมคือว่า สั่งสมบุญญาบารมีด้วยกันสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกัน ถึงจะทำยังไงเขาก็ยังเชื่อเรานับถือเราอยู่แต่ถ้าคนไม่ถูกกันเหมือนคนกินอ้อยกินทางโคนไปเรื่อยๆหวานไปเรื่อยก็จืดจางไปเรื่อยๆ เหมือนคนศรัทธาน้อยที่แรกใหม่ๆก็ศรัทธาดี นานๆไปก็จืดจางเหมือนคนกินอ้อยทางโคนไปเรื่อยๆ ไปปลายก็จะอาจจะจืดจาง ไปเรื่อยๆนะ นี่ แต่คนที่ คนที่มีศรัทธาน้อยเริ่มต้นอาจจะ มาดูเป็นยังไงยังไงมั่งเกิดมาเอาไปมาก็ศรัทธาเพิ่มขึ้นศรัทธาตั้งมั่นไปเรื่อยเหมือนกินอ้อยทางปลาย ใหม่ๆจะจืดจางนานๆก็ตั้งมั่น เชื่อในการทำดีทำชั่วเชื่อในครูบาอาจารย์เชื่อในพระธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้า ที่ท่านได้เรียนปริยัติปฏิบัติปริเวทมาแล้วท่านก็อาจจะมีอะไรสิ่งที่ดีมาบอกเรามาแนะนำสั่งสอนเรา เราเป็นผู้ยังมีสิ่งที่แก้ไขเราต้องต้องเชื่อ เชื่อในการกระทำในพ่อแม่ครูบาอาจารย์เชื่อในพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายพระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่บำเพ็ญ ที่ท่านบำเพ็ญเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าต่อไปในอนาคต เราท่านทั้งหลายก็เป็นได้ เพราะว่าเรามอบกายถวายชีวิตแล้ว มอบกายถวายชีวิตปรารถนาสิ่งใดต้องไปสิ่งนั้นด้วยการลงมือทำนะ ปรารถนาอย่างเดียวไม่ลงมือทำก็ไปไม่ได้เหมือนกัน ต้องมือลงทำทางกายทางวาจา ทางจิตใจมันสวดมนต์มันแผ่เมตตา อโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนนี้เจริญพรหมวิหารสี่ไปเรื่อยๆเราก็จะได้สร้างบุญบารมีสักวันเราก็ต้อง ได้เจอกันได้สร้างบุญร่วมกันนะเพราะคนเราเกิดมา พบ พบเพื่อพลากเจอเพื่อจาก จากสังขารร่างกายไปสู่ภพใหม่ชาติใหม่ แต่ที่เราไม่พลาดคือว่าภาคบุญญาบารมีต้องไปด้วยกัน ไปกับบุญกับกุศลกับบารมีนี่ จะเป็นสัมภาระธรรมเสบียงธรรมไป ต่อภพหน้าใหม่ชาติใหม่เพื่อจะสร้างเสบียงธรรมอิยธรรมไปเรื่อยๆเพราะว่าพุทธเจ้าท่าน บำเพ็ญมาตั้งสี่อสงไขยแสนมหากัป พระศรียเมตไตรองค์หน้าตั้งสิบหกอสงไขย พุทธเจ้ากกุสันโธตั้งสิบสองอสงไขยโกนาคมตั้งสิบอสงไขย กัสสโปตั้งแปดอสงไขยนะ พระสมณโคดมตั้งหกสี่อสงไขยสี่อสงไขย ท่านบำเพ็ญนี่ ฉะนั้นเราต้องบำเพ็ญต้องทำตอนที่เรายังมีร่างกายมี ลมหายใจอยู่นะอย่าประมาทในวันเวลาอย่าเมาหลงในร่างกายในการไม่มีโรคไม่มีภัย อย่าไปเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆถ้าเพลิดเพลินมันก็ไม่ต่างจาก สัตว์เดรัจฉานมีความหลงเป็นปกติ ฉะนั้นเราอย่าไปหลงอย่าไปเพลิดเพลินอย่าไปหิวมาก พอดีพอดีกินพอดีอยู่พอดี พอดีในการสร้างแต่บุญบารมีต้องสร้างสังสมไปมากๆมันจะได้เป็นสัมภาระธรรมเสบียงธรรมที่ติดตัวเราไป เพราะไม่มีใครสามารถทำได้นะถ้าเราไม่เพิ่ม เสริมเติมแต่งศรัทธาวิริยะสติสมาธิ ปัญญาในศรัทธาในพระพุทธเจ้าศรัทธาในคำสั่งสอน ศรัทธาในพระธรรมพระวินัย ถ้าเราศรัทธาอย่างนี้เราก็ศรัทธาในพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ถ้าไม่ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบก็เป็นกรรมของเขา มันเป็นผ้าเหลืองห่มตอนะมันก็ไม่สามารถจะ ทำให้เราเสื่อมศรัทธาไปได้ เพราะว่าพระที่ดียังมี ในประเทศใดในโลกนี้ก็ยังมีเยอะอยู่ พระที่ไม่ดีก็เป็นอลัชชีในศาสนาไป เราก็ไม่เข้าข่ายเราก็กราบแค่ผ้าเหลือง แต่เราก็ไม่ได้กราบในตัวบุคคล บุคคลไม่ใช่ทุกอย่างของศาสนา มันเป็นแค่หนึ่งในสาม ศาสนาวัตถุ ศาสนาวิธี ศาสนาธรรม ศาสนาบุคคล ศาสนาบุคคลไม่มี ยังมีสามอย่างหลักให้เราให้กราบไหว้ พระสงฆ์ที่ดีๆก็ยังมีอยู่ นั่น สามศาสนาเนี่ย ศาสนาสถานสี่อย่างให้มีในจิตใจ ตั้งมั่นในจิตใจนี่ พระธรรมคำสั่งสอนต้องทำบ่อยๆ ทำให้เป็นธรรมยิ่งๆขึ้นไปนะ มหาสติ มหาสมาธิ มหาปัญญาเนี่ย เจริญไปเรื่อยๆ ศีลสมาธิภาวนาเนี่ย บุญกิริยาวัตถุสามสร้างไปเรื่อย เจริญสติปัฏฐานกายเวทนาจิตธรรมไปเรื่อย เจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไปเรื่อย เจริญมรณานุสติความตายเป็นประจำ เขาเราจะไม่ประมาท ไม่ประมาทในวัย ไม่ประมาทในความไม่มีโรค ไม่ประมาทในการเวลาเนี่ย ถ้าเราไม่ประมาทในที่เราก็มีพร้อมจะไปพร้อมทิ้งพร้อมจาก พร้อมบำเพ็ญต่อภพใหม่ชาติใหม่ เกิดชาติใดเราก็ไปทางดีแน่นอน สร้างบุญสร้างกุศลไว้ ฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายก็มาพร้อมเพรียงกัน สวดมนต์แผ่เมตตาฟังเทศน์ฟังธรรมจะเป็นภาวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตามขอสิ่งนั้นจงสำเร็จโดยพลัน จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ